สวัสดีครับอยู่อาร์มนะครับ เกมเมอร์ทีวีนะครับ ตอน เดินตั้งแต่ตอนนี้นะแล้วก็วิดีโอก็ เสียไป ช่างมันนะ แล้วก็ทำบ้านได้เท่านี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย ไก่ไก่ลูกแค่นี้เต็มเลย ไปดูก่อนทำไมลูกมันมีเยอะจังเลย เอา ต้นไม้โตแล้วไปตัดต้นไม้กันดีกว่า แล้วก็ตัดหน้าผาก่อนนะครับ ถ้าทำได้นะ ช่างมันนะ เอา 15 นาทีหรือว่า กี่นาทีไปก่อนกัน10 นาทีเนี่ยเพิ่งทำเลย เองนะครับตอนนั้นทำ16 นาทีแล้วมันก็ไม่ได้มันต้องใส่รหัสอะไรก็ไม่รู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ทำเอ้าตก ช่างแม่งอ่ะ อีก ผมว่าจะมาเล่น RV แต่ อีกนานนี้ก็จะเล่น ปีหน้าว่า เตรียมพวกนี้ นะครับตอนนี้เบ็ดก็ช่างมันนะหมดก็ช่างมันนะ แล้วรุ่นอะไรครับไม่บอกครับ บอกก็ได้นะออป โปนะ ออปโปฮะ นะครับ เดี๋ยวก็กิน ตอนนี้นะจะเอาแต่เนี่ยเขา สวัสดีเพื่อนผม คือตัวนี้นะครับ ไปไหนเพื่อนเอา เพื่อนผมชอบทำนี้เลยครับ เลยเป็นคนหัวผม เอาเป็นว่าช่างมัน โอเค อยากเอาตรงนี้ออกจังเลย สร้างแมว ก็เลยอยู่คนเดียวนะครับ ตอน ที่จริงว่าจะแคลนเกมมานานแล้ว แต่ตั้งไปเป็นเนนะเพิ่งกลับมาเอง กลับมา 2-3 วันนะ 2-3 วันที่ผ่านมาครับ ออกมาปุ๊บผมก็มาเล่นกับพี่ผมนะ ก็จะแคลนเกมนะแต่ไม่แคลนดีกว่า ไปติดตามช่องพี่ผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ก็ได้ว่าเป็นช่อง แต่ผมจำไม่ได้แล้วช่างมัน เดี๋ยวให้ค่อยให้ดู เมื่อตอนกลางคืนเนี่ยอยากนอนแล้ว แล้วมันจะได้เนี่ยอ้าว เนี่ยมันชอบแบบนี้แหละ จริงมันขึ้นนานละอะไรกิน ไปนะเรียบร้อย อยากไว้ชื่อไหมโอ้ โอ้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 แปะ พี่โอเค ต้นไม้โคตรใหญ่ละ ขยายเผ่าพันธุ์ได้รวดเร็ว ทันใจมาก รอให้ล้างได้ครับ เราเอาไม้นี่แหละ จะไปต่อเติมข้างบนบ้าน ดีไหมไม่รู้แต่ที่รู้ รวยไม้แล้ว โมตัดหมดนี่ก็จบแล้วชีวิต ผมชอบเป็นต้นไม้เยอะๆ แล้วก็ผมก็มาที่ปลายนะครับ นี่ก็10 นาทีแล้ว ยังอีกสักหน่อยแล้วกัน เอาสัก10 นาทีพอละ ตัดต้นไม้ ก็เกี่ยว อ่ะพอละช่างแมว เห็นแล้วก็รอไปแล้ว อ่าฮะสับเดิน9 อันนะครับ คือไม้บ้านนี้ครับไป ไก่นะอยากกินนะครับ ไก่ผมก็ได้มีหนึ่งตัว ตัวที่สองโผล่มาตอนกลางคืน ปุ๊บแล้ว มันมีลูกกันปุ๊บขยายเผ่าพันธุ์ได้คนเร็วเลย แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม อ้าว อ๋อ ตัดหมดแล้วยังไม่ตัดหมดนี่แต่มันก็ร่วงลงมาแล้วอะ คิดถึงเธอแทบใจจะขาด จะขาดจะขาดจะขาดแทบใจสักที ที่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  คิดถึงเธอทุกวินาทีที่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  คนเดียวที่ ตอนแรกไม้จะมีต้นเดียว ทำไมดีเนี่ย ทำไฟของทำนี้แล้ว เอามานี่ เราคงต้องไป กินทีกันแล้ว ให้มันน้ำมันเพื่อน ไอ้ตัวนี้อยู่ที่นี่ ไอ้ตัวนี้ ในนี้กัน นี่แหละใช่มัน ตัด ไป นี่มืดแล้ว ครับครับครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยนอน ก่อนที่ผมจะนอนผมชอบไปเก็บของไว้กันนะ เก็บของไว้ จะไม่มีใครขโมยของแล้วครับ นี่ใครตีโอ้ยซอมบี้ ตกใจหมดเลย ช่วยหน่อยสิ